สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ๋อยนะคะ ที่ร้านแว่นตาด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาต่างๆที่มักพบกับคนที่สวมใส่แว่นก็มักจะเจอกับปัญหาแบบนี้ค่ะนะคะ แป้นจมูกเหลืองเห็นไหมคะ บางท่านปล่อยให้เป็นเยอะมากเลยถึงขั้นเขียว ไม่อยากให้ใส่นะคะ เพราะว่าที่ร้านยังไงทางร้านเนี่ยมีบริการอยู่แล้ว ไม่อยากให้เป็น สะสมเชื้อโรคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นำมาเปลี่ยนได้นะ เพราะว่ามันสามารถเอาออกได้แค่ใช้น็อต ใช้เวลาประมาณสักไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปัญหากวนใจอันที่2นะคะ ก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับ ขาแว่นกระดกนะ เพื่อนๆพื้นเรียบๆแบบนี้ค่ะ กดลงค่ะนะ จะเห็นว่ากระดก ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีสายตาเอียงเนี่ยจะรู้เร็วมากเลย จะใส่แว่นแล้วไม่สบายนะคะ กับอีกเคสหนึ่งก็คือจะรู้สึกได้ว่าหนักข้างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเจ็บไปเลยนะข้างหนึ่งนะคะ ก็ รีบแวะมาที่ร้านนะคะ เดี๋ยวจะทำให้มีอาการข้างเคียงคือปวดหัวเวียนหัวได้นะ เห็นอะไรไหม เลนหนา โอ้ดูด้านข้างเลยค่ะ นะคะ หลายๆคนไม่ได้อยากให้ตัวเองมีปัญหาเลนหนาเลย เพราะว่านอกจากหนักแล้วเนี่ยนะ มันยังดูแบบ ไม่สวยด้วยนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า แก้ปัญหาคงไม่ได้ แต่กันปัญหาได้คือใช้วิธีการสั่งนะคะ สั่งซื้อ เลนบางๆค่ะ น้ำหนักจะได้เบาไม่เป็นรอยที่ บริเวณสันจมูกเรานะคะ ปัญหาอีกเคสหนึ่ง นี่เลย นะคะ ปล่อยให้เลนมัว มันนะคะขุ่น ตัวนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นให้สายตาเราเพิ่มได้อย่างรวดเร็วได้เหมือนกัน ถ้ามัวจากอะไรเดี๋ยวลองมาดูกัน ถ้ามัวจากฝุ่นนะคราบไขมัน เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆ ใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำล้าง เลนก็จะกลับมาใส นะคะ แต่พอเราล้างแล้วเราเอามาดูมาเช็คอีกทีหนึ่งส่องดูเนาะ ปรากฏว่าไม่หาย อันนี้น่าจะเกิดจากผิวเลนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้งานต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมา ปวดหัวเวียนหัว มองไม่คมชัดนะ อันนี้แนะนำให้เปลี่ยนเลนใหม่เลยแล้วกันนะคะ ดังนั้นปัญหาจุกจิกกวนใจสำหรับคนใส่แว่นมักจะเจอ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่อ๋อยนำมาเล่าให้ฟัง ปัญหามีอะไรได้อีกนะคะ หรือว่าแก้ไขกันได้ยังไง ก็ลองมาฟังกันในคลิปต่อไป พบกับอ๋อยได้นะ ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนนะคะ สวัสดีค่ะ